คณะนะคะมาดูแลช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยน้องผู้นี้เป็นผู้หนึ่งนะคะที่เจ็บป่วยชื่ออะไรคะ
สิริพรไพร
พูดดังๆต้องมาใกล้ๆนะคะ ชื่อ
สิริพรค่ะ
ค่ะ น้องนะคะเป็นผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคผิวหนังนะคะที่เท้าน้องขออนุญาตนะคะ ที่เท้าน้อง นะคะมีอาการเป็นโรคผิวหนังเมื่อวานนี้ เบื้องต้นเล่าให้ฟังสิคะ กี่เดือนแล้วที่เป็น
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปี7 ปีนะคะน้องมีอาการเป็นผุพองนะคะแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ได้ ด้วยบุญนะคะน้องมาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสุวรรณโนนะคะแล้วได้มีโอกาสให้อาจารย์ได้ช่วยเหลือนะคะจากเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ได้ใช้นะคะ น้ำสกัด พลูคาวแล้วก็สมุนไพรฤทธิ์เย็นอีก30 ชนิดนะคะล้างแผลให้น้องนะคะทำความสะอาดนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันว่าน108นะคะในการรักษาแผลนะคะวันนี้อาการเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงคะ
เมื่อก่อนนี้เป็นแผลไหม้ดำมาค่ะ
ไม่ดำ
ค่ะ
ไม่ดำแล้วก็ยังปวดแสบปวดร้อนไหมคะ
ปวดแสบปวดร้อนค่ะเวลาอาบน้ำค่ะ
อยู่ตลอด เวลา
ค่ะ
ค่ะจากการที่อาจารย์ได้ช่วยเหลือวันนี้
รู้สึกว่าแผลดีขึ้นค่ะไม่ปวดแสบปวดร้อนแล้วก็แผลจากที่เคยดำกลายเป็นแผลขาวค่ะ
แล้วแห้งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
และอาการปวดแสบปวดร้อนยังมีอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
ค่ะแล้วสภาวะทางจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็คือ จิตใจเศร้าตรมนะคะ
มากค่ะ
ทุกข์มากทุกข์อยู่ตลอดเวลานะคะน้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหายไหมนะคะด้วยบุญนะก็ขอบคุณนะคะ เป็นพี่สะใภ้
เป็นน้าสะใภ้ค่ะน้าสะใภ้ค่ะ
เป็นน้าสะใภ้ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม่อยากจะมานะทั้งคือปิดกั้นตัวเองแต่เมื่อได้มีโอกาสน้าสะใภ้ได้มาพามาปฏิบัติธรรมอาจารย์นุก็ได้รักษาได้ดูแลช่วยเหลือนะคะในการที่ใช้สมุนไพรแล้วก็นำพาออกปลดทุกข์ให้นะคะด้วยทานศีลภาวนานะคะก็ขอโมทนาสาธุนะคะให้ทุกท่านทุกคนนะที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะให้มีพ้นทุกข์จากทุกกายทุกใจมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดค่ะธรรมะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่นี่วัดถ้ำสุมโนนะคะอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะคะอาจารย์นุชได้มีโอกาสนะมาบรรยายธรรมที่